ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อด้วยครับผมแล้วก็ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปที่ได้มาร่วมปฏิบัติในวันนี้นะฮะ ผมเองก็ ได้รู้จักกับ หลวงพ่อละไมมานานแล้ว ตั้งแต่ไปอยู่ปริวาสที่วัด สามไทย แล้วก็ได้เข้าไปกราบท่านรู้จักท่าน ก็ จะเจอกันทุกปีนะฮะ ก็ผมก็มีความเคารพนับถือท่านมาตลอดจริงๆแล้วผมก็เคารพนับถือทุกรูปนะฮะเพราะผมเป็นคนที่ บวชน้อยขอโทษเป็นพระที่บวชน้อยแล้วก็เจอพระ ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เราก็ดูปฏิปทาของท่านแต่ละองค์แต่ละรูปนะฮะ ก็ได้จดจำไว้แล้วก็ได้ทำตามครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะฮะ ก็เลยได้ มาอยู่ ในสายของธรรมะ และอีกอย่างผมก็เชื่อว่า ในคำสอนของพระพุทธเจ้าผมก็เชื่อว่า ชาติหน้านั้นมีจริงบุญมีจริงคนผมสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงเนี่ยก็คงไม่ทำบุญไม่ทำอะไร สังเกตดูญาติโยมที่เขาเชื่อว่า ชาติหน้ามีจริงเนี่ยเขาทำทุกอย่าง ที่เห็นพระสงฆ์เห็นพระมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเขายินดีที่จะทำ ผมเองก็เช่นเดียวกัน ที่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงนะฮะอีกอย่างคนนี้ก็ มีหลายแบบที่ผมเคยพูด ให้โยมฟังว่าบางคนนั้น หาเงินง่ายแต่หาบุญยาก เพราะเขาไม่สละเวลามาทำบุญ กลัวจะมาทำบุญก็เสียเวลาบ้างเสียทรัพย์บ้างอะไรเงี้ย แล้วบางท่านก็ หาเงินยากแต่หาบุญง่ายรู้จักทำบุญ เพราะบุญไม่ได้ทำแต่เงินอย่างเดียว ทำความดีมีคุณธรรม หรือมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วแล้วก็ยังเอาแรงไปแลกบุญได้เยอะแยะสิ่งที่เราจะทำได้ แต่บางคนก็เกิดมาโชคดีเหลือเกินนะฮะ หาเงินก็ง่ายหาบุญก็ง่าย เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ ทำบุญเนี่ย เกิดมาชาติไหนก็ไม่จนนะฮะ จนเงินก็ไม่จนปัญญา จนเงินก็ไม่จนเพื่อน ผมจึงได้พูดเสมอว่าคนเราจะดีได้เพราะพวกสะดวกได้เพราะเงินนะฮะ เราทำอะไรเนี่ยถ้าเราไม่คิดถึงพวก ก็ไม่ได้ มีเงินแค่ไหนถ้าไม่มีพวกก็ไปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นผมเองก็ คือเคยใช้ชีวิตมา ผมมาบวชจนอายุ40อะฮะก็ 40 ปีแรกก็ ใช้ชีวิตแบบฆราวาส ได้เห็นอะไรมาเยอะพอสมควร แล้วก็พยายามที่จะมาคิดเปรียบเทียบ กับการที่เรามาอยู่ใน เพศของความเป็นพระ กับฆราวาสนั้นแตกต่างกันอย่างไร ก็ทำให้เราได้เห็นได้รู้ เพราะฉะนั้นก็จึงทำให้ ทุกวันนี้ก็ มีบุญที่ไหนทำที่ไหนผมก็พยายามที่จะต้อง ไป และด้วย ความเคารพ ในพระสงฆ์ ผมมาบวชนี่หลวงปู่สอนผมว่า อย่าไปตำหนิสงฆ์นะลูก ตอนแรกที่ผมมาบวชนี่ท่านเรียกผมมาเนี่ยท่านบอกว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะลูก ผมรู้ว่าหลวงปู่เนี่ยรู้ว่าเรา อายุ40แล้วมาบวชมันก็ดื้อนะคน แต่ที่ท่านพูดบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเขาก็แสดงว่า ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนมาดีเด่นมาอย่างไร แต่เมื่อมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็ต้องตามใจผู้อยู่ ตามใจ หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายเหมือนพวกเราเนี่ยที่มาอยู่ร่วมกันนี่ก็ หลวงพ่อละไม ท่านเป็นอธิบดีสงฆ์ที่นี่ เราก็ต้องตามท่าน เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตามทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยเมื่อเราทำตัวแบบนี้ หลวงปู่ก็สอนผมมาแบบนี้ ผมก็ ท่านพูดอย่างนั้นผมก็รับฟังเลยเพราะเราโตแล้วก็คิดว่าเออใช่ เรามาอยู่ตรงนี้ก็ต้องละทิ้ง สิ่งต่างๆไปให้หมดเลยในสิ่งที่เรา อยู่ในใจเรา ก็ต้องอยู่กับท่านอยู่กับปัจจุบันนะ ก็เลยอยู่มาแบบนี้นะ เนี่ยก็ได้รับคำสอนจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย จริงๆแล้วพอตัวเราเองนั้นก็ยังมีทิฏฐิมานะ รั้นบ้างอะไรบ้างแต่เมื่อมาเจอครูบาอาจารย์เนี่ยเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ทำให้เราอยู่ได้ ในวงสังคมของพระ พระที่วัดนี้ก็ จะบอกเสมอว่า เจอกันต้องยกมือไหว้กัน ทุกครั้งทุกเช้า ให้ความเคารพกัน แม้กระทั่งคนในวัดเป็นแม่ครัวเป็นญาติโยมก็เจอกันก็ให้ยกมือไหว้กัน ถ้าจริงๆแล้วเราสอนด้วยความอ่อนน้อมเนี่ยก็ถือว่า ทุกคนอยู่กันได้ เพราะไม่มีทิฏฐิมานะ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยอย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็ด้วยเหตุนี้แหละ พวกเราจึงได้มารวมมาเจอกันที่นี่ก็เพราะเหตุนี้เพราะทุกคนเชื่อว่าชาติหน้ามีจริงและบุญมีจริง ผมเชื่อเสมอว่าถ้าใคร เชื่อว่าบุญไม่มีจริงชาติหน้าไม่มีจริงก็คงไม่ได้มาทำบุญไม่ได้มาร่วมปฏิบัติกันอยู่อย่างนี้แน่นอน นี่ฮะเพราะฉะนั้นผมก็ ขอฝากไว้ด้วยว่าการอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ อยู่กันด้วยใจที่ มีความจริงใจ ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันผมถือว่าอยู่กันได้ ไปมาหาสู่กันก็มีความสุขเพราะเราไม่ได้มีมิจฉาทิฏฐิอะไรที่อยู่ในใจ ตรงนี้ ผมก็ได้ตัวอย่างมาจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะ เหมือนที่วัดเนี่ยจัดงาน ไหว้ครูหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็จะบอกว่า ไอ้คำว่ามาไหว้ครูเนี่ย ก็ถูกต้องที่เราเคารพนับถือแต่จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยก็เป็นครูซึ่งกันและกันทั้งนั้นแหละ นะ บางทีผมไม่รู้ คนที่รู้มาบอกเราเขาก็เหมือนครูเรา เขาไม่รู้เราบอกเขาเขาก็เหมือนเราก็เหมือนครูเขาเพราะฉะนั้นเราให้ความเคารพนับถือกัน จึงอยู่กันในสังคมของพระได้ดีที่สุดนะ ผมเองก็มาวันเมื่อวานนี้ก็ ดีใจที่ได้มาอยู่ร่วมด้วยฮะดีใจ แต่ก็ไม่ได้บทบาทอะไรเท่าไหร่ก็มาเห็นความเป็น พระเป็นสงฆ์ร่วมกันก็เกิดความปิติยินดีฮะ อย่างก็ด้วยความเคารพนับถือ หลวงพ่อท่านด้วยฮะที่ท่าน อยู่อย่างนี้แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเราก็เห็นที่ท่านอยู่อย่างไร แล้วผมเองมาแล้วก็สุขใจที่ตรงนี้แหละ แล้วก็คิดว่าถ้า ในปีต่อๆไปหรือว่าในครั้งต่อๆไป ถ้าจัดถ้าไม่มีเหตุอันเป็นไปหรือว่าเราไม่ได้เกิดเหตุอะไรไม่ตายไปซะก่อนก็ต้องมาอยู่ร่วมกันตลอดนะ แล้วผมก็คิดว่าจริงๆแล้วผมได้แบ่งนะพยายามแบ่งเวลา ที่วัดผมเนี่ยจะรับโยมอยู่กับโยมเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อังคารพุธพฤหัสผมก็ถ้ามีปริวาสที่ไหน เรารู้ข่าวมีงานบุญที่ไหนผมก็จะไป ร่วมบุญด้วยไปอาศัยบุญของหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายนี่แหละ อย่างเช่นวันนี้ถ้ามันมองไปอีกภาพเนี่ยก็มองเหมือนเรามาให้ มองเหมือนว่าเราเอามาให้แต่จริงๆแล้วผมว่าผมมารับมากกว่านะ สิ่งที่เราได้มาเราก็ นำมาถวายแต่สิ่งที่เราได้กลับไปนั้นมันล้นเหลือที่สิ่งที่เรามาให้มันมากกว่าเยอะแยะเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยเพราะผมเองนั้นก็ไม่ใช่ เป็นพระนักพูดอะไรแต่ก็มาด้วยความเคารพนับถือด้วยความจริงใจที่ ได้มาเจอกันแล้ววันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อโตโนดด้วยแล้วก็หลวงพ่อซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของวัดโตโนดเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกรูปทุกองค์นะฮะ ที่ได้มาร่วมกัน เอาละครับวันนี้ผมก็ขอ แสดงความยินดีด้วยแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกๆรูปทุกองค์นะครับ
ธุ มี เจ้าคุณก็ซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้มาถวาย รถหนึ่งลังอะไรก็ไม่รู้มันเต็มเลย ไปจำได้แต่ไข่ไก่ หลายลังอยู่ก็ กินไม่หมดประมาณจากวันนี้ไปถึงอาทิตย์ ถึงอยู่ นะครับ ก็ขอให้ เจ้าคุณก็เป็นเจ้าคุณไปเรื่อยๆพระครูก็พระครูไปเรื่อยๆจนอวสาน จนไปถึงนิพพาน